สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นๆเด้อครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะเกือบ หกโมงเย็นแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศเบิ่งเบิ่งบรรยากาศยามแลงครับนี่ เบิ่งบรรยากาศอยู่ข้างๆโรงงานครับพี่น้อง โอ๊ยอุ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 ๊ย เฮ็ดหยังนี่เฮ็ดหยังโอ้ คุณหมอคุณหมอไปแล้วครับ คุณหมอไปแล้ว ไปตามไปเบิ่งครับว่าเขาไปไสกันนี่ เดี๋ยวก่อนไปหลัง โรงงานก็เดี๋ยวให้เบิ่งมัน สวนครับ นี่ โอ้โห เบิ่งขนาด มะ มะละกอครับพี่น้อง เบ้อเร่อเลยนี่ นี่ ผักขะแยงกะ ครับเนาะโอ้ลูกใหญ่หลาย สวัสดีทุกคนเด้อครับพี่น้อง นี่ ปลาหมักถั่วกะเรียบร้อยแล้วบ่เหลือแล้วครับ แต่ยังดีที่มีมะละกอครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสองเอ้น้องเขาเฮ็ดสวนกันครับ นี่ เบิ่งสวนมะละกอไปพลางๆก่อนครับพี่น้อง โอ้โห นี่ครับสวยงามครับพี่น้อง บักถั่วยังมีได้กินอยู่ครับยังพอได้กินอยู่ครับทั้งนี้แหละนี่ กำลังเป็นหมากอีก ถั่ว ไปไปเบิ่งหลังบ้านกันครับพี่น้องนี่ นี่ มักหุ่งเฮาพี่น้องเอ้ยงามคัก ต้นน้อยๆก็มีลูกแล้ว นี่ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นสวน หลังโรงงานครับพี่น้อง
น้องจะทำอะไรเนี่ยฮะ
นี่
ห้ามพี่นะตีนะ
นี่ บักหุ่งแถวนี้ก็บ่ต้องถามแล้วบ่ได้กินหรอกครับดินบ่ดีพี่น้องเอ้ยอุ๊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 ย นี่ เจ้สีแล้วก็กำลังปลูกต้นดอกดาวเรืองพี่น้องเอ้ย นี่ สาวตั้นเรากันเลย อันนี้เป็น ดอกดาวเรืองทั้งนั้นเลยนี่พี่น้องนี่ ใครอยู่ใกล้ๆเนี่ยมาไปปลูกในเด้อครับ โอเคครับพี่น้อง อันนี้เป็น มะม่วงครับมะม่วงเบา เบาแตนสั่งมาในเน็ตครับอันนี้ โอ้ ดอกแคขึ้นมาหลายแท้เนาะนี่ ขนุนก็มีนี่ขนุนกำลังใหญ่เลย มักขนุน อีกสักหน่อยก็สิฮอดห้องบ่าวแตนแล้วเนาะ นี่นี่ก็จะเป็นยอด เอ่อ ยอดต้น กอกมาเลบ่อิหยังเขาเอิ้นยอดหยังน้อจำบ่ได้แล้วครับพี่น้อง เอาไว้กินกับลาบ นี่ครับ สวยงาม สวยงาม อยู่หลังโรงงานก็ยังงามอยู่ เจ้สีเรากำลังปลูกต้นดอกดาวเรือง อืม สิมา สิมาดูมาหมั่นแท้น้อนี่ โอ้ อืม เราหมั่นเด้ เราหมั่นเห็นล่ะ เฮ็ดหยัง ทำอะไรเนี่ย
อะไร
ทำอะไร
เล่นโทรศัพท์ไง อะไร
นี่ติดเกาหลีครับพี่น้อง
อืม
โอ้ ลืมให้เบิ่งข่านี่ ข่ายังได้กินอยู่ อืม เอ๊ะ คุณหมอมาเฮ็ดหยังอยู่ในนี่ฮะนี่ มาเฝ้าหลุมศพน้องลายอีกแล้ว หืม เอาลูก นี่หลุมศพน้องลายครับพี่น้อง อ่า นี่หลุมศพน้องลาย เอ๊ะ คุณหมอก็มาอยู่นี่นี่ลูก อือ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อืม นี่แหละ <laughs> เออ นี่หลุมศพน้องลายครับนี่ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ พี่ชายคุณหมอ นะ พี่ชายคุณหมอ อืม อืม สบายจริงๆเลยนะตรงนี้เนี่ยนะ นี่ครับ คิดถึงน้องลายก็มานั่งเฝ้าเขาอยู่นี่ฮะ ฮะลูก ฟูฟูคิดถึงน้องลายใช่ไหม อืม แต่ละมื้อเขาก็สิมานอนเล่นมานั่งเฝ้าอยู่ในนี่แหละครับพี่น้อง หานกหาหนูตามประสาเขา ตามประสาคุณหมอเนาะลูกเนาะ นะ นี่ หลุมศพน้องลายครับ พี่ชายของคุณหมอนั่นเอง บรรยากาศเย็นๆครับพี่น้องโอ้อากาศดีมื้อนี้ฝนบ่ตก บรรยากาศดีฝนบ่ตก ก็อยู่หลังโรงงานคือเก่าครับ หืม โอ้โอ้โอ้ยอย่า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  อืม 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 นี่ครับพี่น้องเอ้ย โควิดระบาด ตอนนี้บ่าวแตนก็อยู่จังหวัดปทุมธานีเด้อครับอำเภอคลองหลวง ตำบลคลองสอง กะ เขตพื้นที่สีแดงครับผม ไปไสมาไสก็ลำบากครับซุมื้อนี้เพราะว่าโควิดระบาดนำแหน่ มื้อนี้ก็สองพันกว่าคนคือเก่าอีกแล้ว จั่งใดก็ ดูแลรักษาตัวเองดีๆเด้อครับ ไปไสมาไสก็ สวมแมสนำแหน่ ทางอยู่ต่างประเทศก็ดูแลตัวเองดีๆเด้อครับ บ่าวแตนเป็นกำลังใจให้ครับ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เด้อครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวแตนกับคุณหมอนำแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ ไปละเด้อครับพี่น้อง ไปละครับ